คลิปที่ถูกพูดถึงในโซเชียลมีเดียเขาใช้ชื่อว่า Fight Club Thailand ก็เลียนแบบมาจากภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องหนึ่งนะฮะที่เป็นคล้ายๆกับกลุ่มใต้ดิน
ครับ
แล้วก็ตั้งเป็นการต่อสู้กันแบบข้างถนน
ฮะ
แต่อันนี้เกิดขึ้นในเมืองไทย เกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วก็มีคลิปเผยแพร่ออกมา เป็นกลุ่มที่เขารวมตัวกันนะครับ โดยจะมีการประกบคู่ให้ต่อยกัน จะเรียกว่าต่อยมวยก็ได้ แต่ว่าไม่มีกติกา
ฮะ
ต่อยกันแบบอิสระเลยครับ และเขามีข้อจำกัดนะ มีข้อกำหนดหลายอย่าง มีกฎของเขา คือต้องห้ามเป็นศัตรูห้ามยั่วยุต่างๆ มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นว่าปกติเวลาจัดการแข่งขันต่อยมวย มันต้องมีการขออนุญาตจากการกีฬา ต้องมีระบบการ safety ที่มันเป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับ
ฮะ
แต่ว่าคำถามที่มันเกิดขึ้นว่าเอ๊ะการจัดกิจกรรมแบบนี้ มันเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือเปล่า แล้วเรื่องความปลอดภัยอยู่ตรงไหน วันนี้ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทศานิตฮะก็พูดถึงเรื่องของการจัดแข่งขัน Fight Club Thailand บอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยยินดีจะให้การสนับสนุนแต่ต้องไปขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมาย ต้องไปขอการ จัดการแข่งขันกับการกีฬาแห่งประเทศไทย เพราะว่าเขาจะมีคำแนะนำในเรื่องของมาตรฐานการแข่งขัน มีเรื่องประกันอุบัติเหตุการตรวจสุขภาพต่างๆ ทางพลตำรวจโทศานิตก็ตั้งคำถามกลับไปว่าถ้าเกิดความปลอดภัยล่ะ มันอยู่ที่ตรงไหน ถ้าสมมุติว่าชกกันจนมีขั้นเสียชีวิต มีคนเสียชีวิตเกิดขึ้น อันนี้ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะฮะอาจจะเข้าข่ายฆาตกรรมก็ได้
ฮะ
ทางพลตำรวจโทศานิตก็บอกว่า ถ้าจะจัดก็จัดให้ถูกต้อง ส่วนที่ผ่านมาจัดกันไปก็อยากจะให้เข้ามาพูดคุยกันในเรื่องของกฎหมาย ที่ทำไปแล้วก็อยากจะให้เข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนที่สน.บางรัก ก็โดยส่วนตัวยืนยันว่าพร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับแต่ขออย่างเดียวว่าขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายครับ
ครับ ทางตำรวจบอกแบบนี้ครับว่า สำหรับการจัดอย่างวันเสาร์นี้ที่เขานัดกันก็จะจัดนะครับตำรวจบอกตำรวจจะไม่ห้ามครับแต่ถ้าจัดจับกลุ่มเลยครับแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยเพราะว่าเรื่องนี้ผิดกฎหมายนะครับก็ต้องไปดูกันต่อไปว่าไฟท์คลับในไทยสุดท้ายเกิดไม่เกิดเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้ปี 1999 ภาพยนตร์เรื่องไฟท์คลับที่เป็นที่มาของข่าวนี้เนี่ยแหละครับเป็นเรื่องที่แบรดพิตต์กับเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันเล่นและตอนนั้นเขาก็พูดถึงประเด็นสังคมอะไรบางอย่างในคนอเมริกันแต่อันนี้บริบททางสังคมก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว
ครับ